Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.
สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Modern Entertain วันนี้มาพบกับสโมพลอยพิมพากันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงทั้งประเทศไทยและต่างประเทศให้ได้ทราบกันเช่นเคย ซึ่งสัปดาห์นี้สโมจะมาพูดถึงสาวร่างเล็กแต่เสียงทรงพลังอย่าง Ariana Grande นั่นเอง เพราะเธอเพิ่งปล่อยผลงานล่าสุดออกมาเมื่อประมาณสัปดาห์เศษๆนะคะ กับเพลง thirty-four plus thirty-five ค่ะ เป็นเวอร์ชัน Remix ที่ featuring กับสาวแรปเปอร์สุดฮอตสองคนด้วยกันนะคะ ก็คือ Doja Cat และ Megan Thee Stallion ค่ะ โดย สอง คนนี้ก็แรปไว้อย่างแซ่บสุดๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเวอร์ชัน original ของเพลงนี้เนี่ย เอ็ม วี ยอดวิวถล่มทลายไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านวิวไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ชมต้องลองเข้าไปชมกันค่ะ แต่ว่าข้อมูลจริงๆของวันนี้นะคะ ไม่ได้มาอัปเดตในเรื่องเพลงของสาว ArianaGrande อย่างเดียว เพราะจะมาพูดถึงสถิติล่าสุดของเธอ จากข้อมูลของ Facebook Fanpage Ariana Grande Thailand ที่เพิ่งอัปเดตข้อมูลสถิติสุดฮอตของสาว Ariana กันค่ะ โดยข้อมูลได้ระบุไว้ตามนี้นะคะว่า ArianaGrande ขึ้นแท่นเป็นศิลปินหญิงคนแรกที่มีอัลบั้มเพลงถึง สาม อัลบั้มที่มียอดการสตรีมในอัลบั้มมากกว่า สี่พัน ล้านสตรีมบน Spotify ค่ะ ได้แก่อัลบั้ม Thank You Next สี่จุดเก้า พันล้านสตรีม อัลบั้ม My Everything สี่จุดหนึ่ง พันล้านสตรีม แล้วก็อัลบั้ม Dangerous Woman สี่พัน ล้านสตรีมนะคะ ควบด้วยตำแหน่งเป็นศิลปินอันดับที่ สาม ที่มียอดสตรีมมากที่สุดบน Spotify รองลงมาจาก Drake และ Ed Sheeran โดยเพิ่งจะแซง Post Malone มาหมาดๆ แล้วก็ยังครองตำแหน่งศิลปินหญิงที่มียอดสตรีมสูงสุดของประวัติศาสตร์ Spotify เหมือนเดิมค่ะ ใช้คำว่าเหมือนเดิมแสดงว่าเธอครองแชมป์กันมาหลายปีแล้วทีเดียวนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับสถิตินี้ของสาว ArianaGrande กันด้วยค่ะ นอกจากจะมีผลงานเพลงฮอตๆให้แฟนๆทั่วโลกได้ติดตามกันแล้ว ล่าสุดยังได้ข่าวนะคะ ว่าเธอจะมีผลงานการแสดงทางภาพยนตร์ที่จะฉายทาง Netflix กันด้วย แฟนๆของ Ariana ก็อย่าลืมให้กำลังใจเธอกับอีกหนึ่งผลงาน อีกหนึ่งรูปแบบของเธอในการแสดงกันด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากทาง Facebook Fanpage Ariana Grande Thailand กันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดนตรีสีสัน Modern Entertain เราจะมีสกู๊ปบันเทิงอะไรให้ได้ติดตามกันในสัปดาห์หน้า อย่าลืมมาอัปเดตด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.